สวัสดีค่ะ กำลังเตรียมนะคะ เตรียมของนะคะ เพื่อที่จะไป ขายนะคะ สิบไม้เทื่อละสิบไม้บ่
มันได้อยู่แล้วประมาณสองร้อยไม้
อ๋อ
คร่าวๆสองร้อยไม้สองร้อยกว่าไม้
อ๋อ
สองร้อยสิบไม้
สิบโลเนี่ยนะอ๋อ ใส่ใส่แล้วก็อันนั้นแล้ววะนี่ใส่น้ำแข็งโป๊ะบอกพี่ม่อนมาเนี่ยเออ
อ่า เดี๋ยวจัดการให้
โอเคแล้วนะคะ อันนี้เป็นไข่ไข่ข้าวไข่หนึ่งบ่
ใช่ไข่ข้าว เลยเอาก่อนเลย
ที่ต้องจงอีกแล้ว นกกันยังไง ย่างไข่เจ็บอ่ะนะ
<laughs>
เอาวางไว้ไหนก่อน
โอ้หมาผู้ใดเนี่ย เอาว่างไปใส่
นี่นี่นี่วางไว้นี่ก่อน
เปียกจัง อืม ดูคนยกกลัวไข่เจ็บ
นี่ไงเออเอามาวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาใส่รถ
กลัวไข่เจ็บ
เออมาเอาอีก อันนี้น้องหมาใครเนี่ย
หมาเราเนี่ยแหละ
เหรอ
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
เออตัวตุ้ยหนุ่ยเลย
ใหญ่กว่าแม่ออน
เออ
เนาะ
ใหญ่มากเลย
อ๋อ โอ้ยเดินเร็วแท้เนาะ ยางซ่าๆเนี่ย ไป มันกัดเอานะ
แต่ถ้าเรามากัด
หืม
แต่ถ้าเรากัดมาจะฟอง เออ
เวลามันกินเราอย่าไปยุ่งกับมัน
เรา
มันจะกัดแรกลงทีเดียว
เรา
มันไม่แหละ
อ๋อ อันนี้ก็แม่นบ่
แมน
แม่น
นี่ของยายเบี้ยว
นะ
ใช่
มา
ยายออนไปก่อน
เอามาเตรียมไว้ตรงนี้ก่อน สามแผงเนาะ
ใช่นั่นของยายเบี้ยว ของแม่
ยกแผงไข่หนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
หนัก
ไข่เข่าไข่เข่า ไข่เข่าไข่ตู
นู่นนะเดินถึงละ นะไปไหนกันอ่ะ
โอเคนะคะก็เรียบร้อยนะคะสามแผง ยกแล้วสามแผงแล้ว
อืม
อันนี้บอก
ตายหลังพักหลังลูกกู
อันนี้บอก
เออเอาเอ๊บแม่
หนักไหม
จะไหวไหมเนี่ย คุณ เอฟ ซี เอ้ยมาเด้อมาซอยยกแนวโอ้โอ้โอ้ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้ยมาแจกมาแจกเลยบัน นี่หลังจากที่แม่ออนยกนี่แล้วแม่ออนก็อยากกินน้ำเย็นๆนะทีเนี้ย
หนูไม่เอานะขนม ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอ้โห ทอดเอา
ช่วยกัน นี่เดินไปเลย
อ๋อ
ปุ๊บ
ถ่ายให้ เอฟ ซี ดู มีอะไรมั่งเตรียมขึ้นรถแล้ว ตอนนี้ก็เตรียมของนะคะขึ้นรถเพื่อที่จะเอาไปขายนะคะคุณ
อืมจังเลยนะ
เอฟ ซี
มีทองฟ้าที่เป็นค่ะ ผสมกับคลัมเมอร์ เบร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 
เอามาเบิดหรือบ่ถาดเบิดแค่นี้บ่
หมดแค่นี้
หมดแค่นี้เนาะ อันนี้น้ำจิ้มพร้อมเรียบร้อย
พร้อม
ไข่ตรงเครื่อง
เออ ไข่ทรงเครื่องแล้วก็ไข่นึ่งด้วยนี่อันนี้ไข่นึ่ง
ใช่
เออ อันนี้ก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาเอาให้อะไรเอาใส่ให้อะไร
ไข่ตัว
ไข่ตัวอ๋อโอเคอันนี้กินกับไข่ตัวนะคะคุณ เอฟซี
ใช่
อันนี้กินกับไข่ข้าวนะคะไข่ข้าว
ใช่ค่ะ วางดีๆเดี๋ยวมันหก
ฮะ
วางดีๆเดี๋ยวมันหก
วางดีๆเหรออ๋อ
นี่วางให้มันเป็นล็อกแนวของมัน
อืมอืม
อย่างนี้อย่างนี้ไปยกไข่ไข่ ยก
โอเคค่ะทุกคน
นี่หมูเร็วๆฝนจะตกแล้วเร็ว
และมีอะไรอีก
ไปไข่ข้าวเหลือแค่ไข่ข้าว
เอาไข่ข้าวเหรอ
เดี๋ยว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  พัดลมสายไฟ
ไหน
โอ้ โห อ่ะถือ ถือ
อันนี้ก็ไปด้วยเหรอ
เอาไปสิพัดลมไปด้วย ไป
อันนี้ก็ใส่บนรถเลยเหรอ
วางไว้นั่น
นู้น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 
แต่ว่าที่นี่ไม่ไม่ติดสวิตช์มีอีกแล้วไง
ก่อนยังจะเพิ่งกด
ยกเลย
อันนี้อันนี้เป็นไข่ทรงเครื่องนะ
ใช่
อันนี้ทรงเครื่องนะคะเรียบร้อยแล้วโอ้โหโมฟันได้เลยมา ตามมาเลยทุกคน ไข่ทรงเครื่องนะคะก็ประกอบ
เขาเดินเร็วเกิน
ต้นเอาไว้ไหนไว้ข้างบนเลย วางไว้นี่ก่อนเนาะ
อือฮึ
นี่นะคะไข่ทรงเครื่อง ไข่ทรงเครื่องนะคะ
โอ้พัง
อันนี้นะคะยังร้อนๆอยู่เลยนะคะคุณเอฟ
อืม ว้า
ซี ฮ้อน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  เตรียมไปขายนะคะ
นี่
ก็เสียบเสียบสามไม้เนาะ อุ้ยไม่ใช่เสียบสามสามลูกนะคะสาม
สามลูกห้าสิบ
สามใบนะคะไข่เนี่ยนะคะสามใบเนี่ยยี่สิบบาทนะคะคุณ เอฟ ซี
สามลูกยี่สิบบาท
นี่นะคะ ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเตรียมของนะคะช่วย